สวัสดีค่ะ มาพบกับหน่อยเช่นเคยนะคะ ทางช่อง YouTube Ford by หนูหน่อยนะคะ หน่อยเป็นที่ปรึกษาการขายของ Ford สาขาพระประแดงนะคะ อยู่ในเครือของกลุ่มบริษัทออโต้แกลลี่นะคะ เดี๋ยววันนี้หน่อยจะพาลูกค้าทุกท่านนะคะ มาชมเจ้าตัว EVEREST Titanium Plus 4x2 นะคะ เป็นตัวขับเคลื่อน 2 ล้อนะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.0 ลิตรนะคะ ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 210 แรงม้า แรงบิดสูงสุดของเขาจะอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรนะคะ ราคาจัดจำหน่ายจะอยู่ที่ 1,724,000 บาทนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เรามีโปรโมชั่นดีๆพิเศษนะคะ ดอกเบี้ยต่ำสำหรับลูกค้าท่านไหนที่มอง รถ 7 ที่นั่งรถครอบครัวนะคะสำหรับเอเวอเรสต์เรามีส่งมอบให้กับลูกค้าทุกสีทุกรุ่นเลยนะคะ ไม่ต้องรอรถนานนะคะ เพียงทักมาทางช่อง YouTube Ford by หนูหน่อยนะคะ เรายินดีจัดแคมเปญจัดโปรโมชั่นพิเศษให้กับลูกค้าเลยนะคะ อย่าลืมทักมานะคะ เดี๋ยวเราไปชมรถกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ ว่าคันนี้มีอะไรมาบ้าง เริ่มจากด้านหน้าเลยนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเน้นเป็นเดิมๆนะคะ เป็น เน้นเป็นดอกเบี้ยพิเศษ กระจังหน้าของเขานะคะ จะคุมโทนด้วย โครเมียมเลยนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับโลโก้ฟอร์ดขนาดใหญ่พร้อมกับกล้องหน้ารถนะคะ ตัวนี้จะมีกล้อง 360 องศามาให้นะคะ กล้องหน้ารถจะมาพร้อมกับที่ ฉีดทำความสะอาดนะคะ ตัวนี้แล้วก็ไฟของเขานะคะ จะเป็นแบบ multi-reflector แบบ LED นะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับ ตัว ออปชันความปลอดภัยก็คือจะมีระบบควบคุมความเร็ว แบบรักษาระยะห่างแบบ Stop and Go นะคะ ระบบเบรกอัตโนมัติ พร้อมระบบตรวจจับคนเดินถนนนะคะ แล้วก็ระบบป้องกันรถให้อยู่ในช่องทางการเดินรถนะคะ แล้วก็ระบบเตือนรถเมื่อออกจากเลนนะคะ ตัวนี้ ในส่วนของไฟของเขานะคะ ตัวนี้จะมาพร้อมกับไฟวิ่งกลางวันเป็นรูปตัว C ขนาดใหญ่ทั้งสองข้างเลยค่ะ เป็นแบบ LED หรือเรียกกันอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นไฟ C cam นะคะ ตัวนี้ แล้วก็ด้านล่างนะคะ ตัวนี้พิเศษสุดเลยค่ะ มาพร้อมกับชุดแต่ง victor นะคะ ชุดแต่ง victor จะประกอบไปด้วยนะคะกันสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตหลังแล้วรถดูมีมิติ แล้วก็ดูหล่อมากยิ่งขึ้นเลยนะคะ ตัวนี้เราครอบเข้าไปอย่างเดียวนะคะ ตัวนี้ไม่ได้ถอด กันชนหน้าออกมานะคะทำให้รถดูหล่อมากยิ่งขึ้นเลยนะคะ ตัวชุดแต่ง victor คันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมด้านข้างกันเลยดีกว่านะคะ ว่ารุ่นนี้มีอะไรพิเศษมาบ้างและน่าขับน่าใช้ขนาดไหนนะคะ ตัวนี้ เริ่มจากคิ้วล้อด้านข้างของเขานะคะ จะเป็นคิ้วล้อขนาด 3 นิ้วนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกติดคิ้วล้อเพิ่มนะคะ ตัวนี้แล้วก็ในส่วนของล้อแม็กของเขานะคะ จะเป็นล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้เป็นล้อแม็กขนาดขอบ 20 นิ้วนะคะ มาพร้อมกับซีรีส์ยาง 255/55 R60 นะคะ ตัวนี้แล้วก็มาพร้อมกับระบบดิสเบรกทั้ง 4 ล้อนะคะ แล้วก็ช่วงล่างของเขาจะเป็นแบบ monotube นะคะ ตัวนี้ ส่วนแก้มข้างของเขานะคะ จะตัดด้วยโครเมียมพร้อมกับโลโก้คำว่า Bi-Turbo เป็นโครเมียมอีกเช่นกันนะคะ แล้วก็ครีบระบายความร้อนขนาดใหญ่ช่วยระบายความร้อนในห้องเครื่องได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะคะ ตัวนี้กระจกมองข้างก็ขนาดใหญ่ เป็นโครเมียมนะคะ พร้อมกับไฟเลี้ยวด้านข้างเป็นแบบ LED กล้อง ด้านข้างนะคะ แล้วก็ไฟส่องสว่างด้านข้างนะคะ ตัวนี้แล้วก็ ราวหลังคาของเขานะคะ จะเป็นสีเงินตัดกับตัวรถสีดำทำให้รถดูมีมิติมากยิ่งขึ้น ฟิล์มติดตั้งให้กับลูกค้าเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ได้นะคะ 40 60 80 เลือกได้เลยนะคะ ตัวนี้ มือเปิดตัวนี้ก็เป็นโครเมียมนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับระบบกุญแจ smart key เพียงปลายนิ้วสัมผัสก็ล็อกปลดล็อกรถได้เลยนะคะ สัญลักษณ์คำว่าไทเทเนียมด้านข้างนะคะ ตัวนี้บันไดข้างขนาดใหญ่ตัดด้วยโครเมียมนะคะ ตัวนี้แล้วก็พร้อมกับแถบกันลื่นนะคะ เดี๋ยวเราไปชมด้านหลังกันเลยดีกว่านะคะ ว่ามีอะไรมาบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวสปอยเลอร์ด้านหลังนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกแบบ LED ดวงที่ 3 นะคะ ที่ปัดน้ำฝน ไฟท้ายเป็น signature ของเจ้าตัว Everest เลยนะคะ ตัวนี้เป็นไฟท้ายแบบ Full LED เลยนะคะ พร้อมกับอักษรอะคริลิกโครเมียมเลยนะคะ ตัวนี้คำว่า Everest ตรงด้านท้ายนะคะ ตัวนี้แล้วก็ กล้องส่องถอยทำงานพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยด้านหลังนะคะ เวลาลูกค้าใส่เกียร์ถอยหลังนะคะ จะมีภาพโชว์อยู่ที่หน้าจอ Sync 4A ด้านหน้าขนาด 12 นิ้วนะคะ พร้อมกับเส้นกะระยะ จะทำให้ลูกค้าถอยจอดได้อย่างปลอดภัยแล้วก็แม่นยำนะคะ ตัวนี้แล้วก็เป็นเขาเรียกว่า ป้องกันรอยนะคะ ด้านหลังตัวนี้แล้วก็จะมีคำว่าไทเทเนียมเป็นโครเมียมด้านหลังให้ลูกค้านะคะ แล้ว ด้านล่างนะคะ เป็นชุดแต่ง Victor อีกเช่นกันนะคะ ตัวนี้พร้อมกับท่อคู่นะคะ ตัวนี้เป็นท่อหลอกนะคะ ชุดแต่ง Victor ตัวนี้จะทำให้รถ ดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหน ที่มองเจ้าตัวเอเวอเรสต์เป็นรถครอบครัวนะคะ ตัวนี้สามารถโทรมาสอบถามแคมเปญดีๆ โปรโมชั่นพิเศษกับหน่อยได้เลยนะคะสำหรับท้ายของเขานะคะ การเปิดท้ายของเขานะคะ เปิดได้ทั้งในที่ตัวรถ แล้วก็เป็น kick sensor เปิดด้วยรีโมทหรือว่าจะเปิดจากด้านหน้ารถก็ได้นะคะ ตัวนี้มีวิธีเปิดวิธีปิดหลากหลายมากเลยนะคะ ตัวนี้แล้วก็ใช้งานอย่างง่ายดายเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจทักมาทางช่อง YouTube Ford by หนูหน่อยได้เลยนะคะ หน่อยมีแคมเปญดีๆ โปรโมชั่นพิเศษให้กับลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ก่อนจบคลิปนี้หน่อยฝากลูกค้ากดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube Ford by หนูหน่อยด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ